สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมเกาะข่าวเก้าในช่วงสุดท้ายนะครับผู้ต้องหาขโมยเงินกว่า เก้า ล้านบาทจากรถขนเงินของธนาคารกรุงไทยสาขาเชียงใหม่สารภาพทำไปเพราะว่าต้องการให้ผู้บริหารรู้ถึงระบบที่หละหลวมครับ นายสุเมธเลิศพานุพัฒน์พนักงานขับรถขนเงินธนาคารกรุงไทยผู้ต้องหาขโมยเงินกว่า เก้า ล้านบาทจากรถขนเงินให้การกับตำรวจอ้างลงมือทำเพียงลำพังอาศัยเป็นพนักงานของบริษัทจึงรู้เวลาและระบบขนเงินซึ่งทีมของรถคันดังกล่าวมักละเลยการล็อกรถและเซฟเก็บเงินจึงอาศัยจังหวะที่ทีมขนเงินทั้งสามคนไปกินข้าวเปิดรถนำเงินหลบหนีโดยบางส่วนเอาไปซื้อปืนและเปลี่ยนล้อรถยนต์ส่วนที่ลงมือทำเพราะต้องการให้ผู้บริหารรู้ถึงความหละหลวมของระบบการทำงานซึ่งเคยร้องเรียนไปหลายครั้งแต่ไม่ได้รับการสนใจทั้งระบุพนักงานสองคนที่ถูกจับก่อนหน้านี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเพราะยังมีพิรุธหลายจุดจึงควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและสอบปากคำเพิ่มเพราะเชื่อว่าทำกันเป็นขบวนการครับ รองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองขอนแก่นใช้ปืนประจำตัวยิงหน้าอกหวังฆ่าตัวตายบนโรงพักเพื่อนตำรวจรีบนำส่งโรงพยาบาลอาการสาหัสครับ เหตุเกิดในห้องน้ำชั้นหนึ่งของห้องปฏิบัติการสืบสวนงานสืบสวนอาคารสองสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นร้อยตำรวจตรีอุดมชัยถาปราบมาศรองสารวัตรสืบสวนใช้ปืนประจำตัวจุดสามแปดยิงเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายหวังฆ่าตัวตายโชคดีส่งโรงพยาบาลทันแต่อาการสาหัสแพทย์กำลังผ่าตัดช่วยชีวิตส่วนสาเหตุคาดมาจากปัญหาสุขภาพที่ป่วยเป็นโรคความดันสูงเคยเป็นอัมพฤกษ์จึงไม่อยากอยู่เป็นภาระครอบครัวครับ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่ากพฐนะครับย้ำว่าจะไม่ก้าวก่ายการทำงานของ ดี เอส ไอ กรณีสอบผู้บริหารคดีทุจริตสอบครูผู้ช่วยครับ นายชินภัทรภูมิรัตน์เลขาธิการกพฐยืนยันว่าที่ผ่านมาได้ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบทุจริตสอบครูผู้ช่วยอย่างเต็มที่และไม่เคยก้าวก่ายการทำงานของ ดี เอส ไอ จึงไม่จำเป็นต้องโยกย้ายผู้บริหารระดับสูงของสพฐเพื่ออำนวยความสะดวกในการสอบสวนอย่างไรก็ตามยอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมการทำงานได้ทั้งหมดเพราะเป็นองค์กรขนาดใหญ่และใช้หลักการบริหารงานแบบกระจายอำนาจเมื่อพบความผิดพลาดส่วนใดก็ควรพุ่งเป้าตรวจสอบในส่วนนั้นไม่ใช่กล่าวโทษผู้บริหารทั้งหมดครับ ทางการออสเตรเลียกำลังล่าตัวคนขับรถบรรทุกที่นำกากแอสเบสทอสหรือแร่ใยหินมาทิ้งใกล้ศูนย์รับเลี้ยงเด็กครับ เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วแต่สภาเทศบาลนครซิดนีย์เพิ่งนำภาพกล้องวงจรปิดมาเผยแพร่ให้สาธารณชนรับทราบเพื่อขอความร่วมมือในการชี้เบาะแสนำจับคนขับรถบรรทุกซึ่งนำสารอันตรายแร่ใยหินมากกว่าสองตันมาทิ้งใกล้ศูนย์เลี้ยงเด็กสองแห่งชานนครซิดนีย์หากถูกจับได้และถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงชายคนดังกล่าวจะถูกปรับเป็นเงินสูงถึงหนึ่งล้าน
Since the dump occurred,
ดอลลาร์ออสเตรเลียห
City Rangers have spent literally hundreds of hours trying to identify
รือราว สามสิบล้านบาท และถูกจำคุกอีกเจ็ดปีในข้อหาทิ้งขยะ
uh, the person responsible for this really despicable act.
ผิดกฎหมายครับ หมดเวลาของเกาะข่าวเก้าประจำวันนี้แล้วนะครับกลับมารับชมข่าวช่วงต่อไปเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาในข่าวภาคค่ำนะครับสวัสดีครับ